ไปดูเรื่องหนึ่งที่เป็นอุปสรรคของการเดินทางการท่องเที่ยวมากๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเรื่อง
ค่ะ ฝุ่นค่ะ PM 2.5 ตอนนี้หนักหน่วงมากจริงๆนะคะหลายพื้นที่ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ทางภาคเหนือ
ครับ
อย่างในกรุงเทพนี่เมื่อสักครู่ที่บอกไปดอนเมืองนะคะหนักสุดเลยและนี่ส่วนใหญ่แล้วปัญหาต่างๆก็เกิดขึ้นจากเรื่องของการเผาวัชพืชด้วย
ใช่แล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญก็คือนี่ฮะเรื่องของมลภาวะมลพิษที่ออกจากพวกยานพาหนะต่างๆแล้วก็พวกไซต์งานก่อสร้างที่ก่อพวกฝุ่นพวกควันกันเยอะนะครับทางด้านของสวนดุสิตโพลเขาก็เลยไปสำรวจความเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยก็คือเรื่องคนไทยกับฝุ่น
ค่ะ ค่ะ
PM 2.5 ถามว่าคนไทยมีความวิตกกังวลกับ PM 2.5 ขนาดไหนอย่างที่เห็นหน้าจอครับรวมๆกันแล้วเรียกว่าเกือบ 100% ที่วิตกกังวลจริงๆค่อนข้างวิตกกังวล 48.89% และวิตกอย่างมาก
โอ้
41.58% มีแค่เล็กน้อยเท่านั้นคุณแน่คุณผู้ชมไม่ถึง 10% ไม่ค่อยวิตกกังวล 8.19 และไม่วิตกเลยกลุ่มนี้ 1.34% แล้วถามถึงสาเหตุครับที่คนส่วนใหญ่เขามองว่า PM 2.5 เกิดจากอะไร เผาไร่เผาป่าไฟป่าเนี่ย 79% โรงงานอุตสาหกรรม
อืม
70% แล้วก็บรรดาไซต์ก่อสร้างต่างๆ 68% นะครับนี่คือสาเหตุส่วนพี่น้องประชาชนเมื่อเจอ PM 2.5 แล้วจะรับมือกับฝุ่นอย่างไร 78.72% ติดตามข่าวสารและก็แนวทางจากภาครัฐเพราะฉะนั้นแล้วบรรดาภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรวิธีการป้องกันต้องทำอย่างไรนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเขาหวังพึ่งพาหน่วยงานภาครัฐอยู่นะครับและ 76.14% สวมหน้ากาก N95 ตอนนี้กลับมา มีความสำคัญอีกแล้วนะ N95 นะครับสำหรับฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 หรือว่าใส่พวกหน้ากากที่กรองฝุ่นนะครับแล้วก็อีก 62% ลดการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับนี่ก็คือสิ่งที่พอจะรับกันได้นะครับผมแล้วถามว่า ประชาชนมั่นใจขนาดไหนว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้หรือเปล่าถามคุณหน่อยแน่เลยนะในฐานะประชาชนคุณอยู่ในกลุ่มไหนของพี่น้องประชาชนไปถามว่ามีโอกาสจะแก้ไขได้หรือเปล่านี่นะฮะ
เขาว่ายังไงส่วนใหญ่นี่
74% ส่วนใหญ่ 74% เขาบอกว่าคงจะแก้ไขไม่ได้
อื
และมี
ม
25% เขาบอกว่าแก้ไขได้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือ
ค่ะสัดส่วนต่างกันมากนะ
ใช่ นะครับ
ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะในความพยายามของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญหลักๆอย่างเช่นเรื่องของการก่อสร้างต่างๆด้วยเห็นว่าคุณชัชชาตินะคะผู้ว่ากทมเองก็มีนโยบายออกมาว่า
ใช่
ในช่วงของการจะเดินทางเนี่ยปีใหม่แบบนี้นะคะเรื่องของสภาพรถต่างๆที่ว่าเป็นต้นตอของปัญหามลพิษเราสามารถจะเอา
ครับ
พวกเครื่องกรองพวกไส้กรองอะไรต่างๆไปตรวจได้นะ
ใช่ คือทางกรุงเทพมหานครเขาเตรียมที่จะจับมือกับทางด้านของกระทรวงพลังงานเนี่ยนะครับจับมือแถลงข่าวกันวันพรุ่งนี้เรื่องของมาตรการนะครับในการที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งในการลดการก่อเกิดฝุ่น
ค่ะ ค่ะ
PM 2.5 นะครับโดยเฉพาะรถประเภทสันดาปที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปวันพรุ่งนี้ทางกรุงเทพนะครับเขาก็จะมีการแถลงข่าวในการที่จะ ลดราคาบรรดาพวกไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยขั้นต่ำๆเลยประมาณสัก
ค่ะ อืม
30-40% แล้วก็เปลี่ยนให้ฟรีด้วยฟรีค่าแรงนะครับให้กับรถต่างๆเนี่ยนะฮะมาเปลี่ยนกันนะครับโดยเฉพาะคนที่จะต้องออกเดินทางท่องเที่ยวหรือว่ากลับภูมิลำเนาในช่วงของปลายปีปีใหม่นี่นะฮะที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยการเปลี่ยนพวกไส้กรองนะครับเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับกับรถที่มีอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปจะช่วยนะครับลดการก่อเกิดฝุ่น
ค่ะ อ๋อ
PM 2.5 เนี่ยได้อย่างน้อยเนี่ยนะครับ 10-15% ด้วยกัน
โอ
เดี๋ยวร้อติดตามเพราะว่ามันก็สอดคล้องกับที่เมื่อวานเนี่ยเราได้แจ้งคุณผู้ชมไปนะครับว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยเขาเตรียมที่จะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการลดราคานะครับพวกอุปกรณ์นะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรวมทั้งไส้กรองด้วยที่ปั๊มฟิตออโต้นะครับที่อยู่ภายในพื้นที่ของปั๊มปตท.นะฮะ
ก็มีอยู่ประมาณสัก6ล้านคันนะคะเรื่องของรถยนต์เนี่ยที่อายุมากกว่า7ปีขึ้นไปนะคะเข้าไปดูในเพจของกรุงเทพมหานครก็จะมีเรื่องราวรายละเอียดนะคะอัปเดตเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาฝุ่นด้วย
ครับ ครับ ครับ
เห็นว่านอกจากเรื่องของรถแล้วท่านผู้ว่าชัชชาติสั่งสำนักสิ่งแวดล้อมคิดค้นอุปกรณ์ดักควันจากรถเข็นปิ้งย่างด้วยเดี๋ยวต้องรอดูนะคะอะไรที่เป็นปัญหาฝุ่นนี่ก็เรียกว่าพยายามอย่างเต็มที่นะคะ
ครับ
แล้วก็เราเองในฐานะผู้บริโภคคนที่ใช้รถใช้ถนนกันอยู่ทุกวันนี่แหละได้รับกันเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะขณะที่เรื่องของเกษตรกรเองก็ตื่นตัวเรื่องนี้เหมือนกันนะคะนางสาวเกณิกาอุ่นจิตค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้พูดถึงกรณีที่เกษตรกรโคราชหลายพื้นที่เลยค่ะตื่นตัวเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ซึ่งช่วงนี้เป็นฤดูกาลเปิดหีบอ้อยด้วยเกษตรกรก็จะทยอยเก็บเกี่ยวผลผลิตอ้อยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็รณรงค์กันไปนะว่าให้เน้นตัดอ้อยสดแทนการเผา
ครับ อ่า
เพราะปกติแล้วฤดูการเก็บเกี่ยวก็จะตรงกับช่วงเนี่ยฝุ่น PM 2.5 พอดีเลยนะคะการตัดอ้อยสดแบบนี้คือนอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นแล้วก็จะสามารถทำให้การขายอ้อยได้ราคาดีด้วยนะคะมีคุณภาพเพราะว่าอ้อยเนี่ยจะมีความหวานและจากผลการประชุมครม.นะคะมีมติเห็นชอบเงินสนับสนุนตัดอ้อยสดในโครงการสนับสนุนชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีลดฝุ่น
ครับ อืม
PM 2.5 ไปแล้วนะคะชาวไร่อ้อยเองก็มีข่าวดีกันไปนะคะก็จะได้รับเงินสนับสนุนในการตัดอ้อยสดตันละ 120 บาทก็คาดว่ามีชาวไร่อ้อยเข้าร่วมโครงการ
ครับ
140,000 รายก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวไร่อ้อยที่เริ่มจ่ายได้ในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะคะ
ครับผมเป็นอีกหนึ่งความพยายามนะครับไปดูอีกหนึ่งผลโพลสำรวจกันหน่อยนิด้าโพลเขาก็ทำผลโพลสำรวจเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าไปถามเรื่องของการขึ้นเงินเดือนข้าราชการแล้วก็แรงงานขั้นต่ำนะครับเมื่อไปสอบถามนะครับว่าพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องของการขึ้นเงินเดือนข้าราชการกลุ่มแรกเข้าภายใน2ปีถามว่ามีความเห็นว่าอย่างไร
ค่ะ
48.93% เห็นว่าเหมาะสมดีแล้วนะครับรองลงมา 28% เห็นว่าควรจะต้องขึ้นให้กับข้าราชการทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นแรกเข้าหรือว่าข้าราชการที่เขาทำงานมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มเขามองว่า ตอนนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ควรขึ้นเงินเดือนข้าราชการนะตอนนี้นะแล้วก็มี 3% ที่บอกว่าขึ้นเนี่ย มันก็ดีแต่ว่าเห็นว่ามันน้อยเกินไปนะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะคุณหน่อยแน่ 3.5% เขาบอกว่าขึ้นมากเกินไปแล้วก็ 1% 1.5% บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีความเห็น
โอ้ขึ้นน้อยเนี่ยเปอร์เซ็นต์นิดเดียวค่ะส่วนใหญ่แล้วก็บอกว่าอยากให้ขึ้น
นะครับ อยากให้ขึ้น <laughs> ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็พอถามว่าเรื่องของแรงงานค่าแรงขั้นต่ำนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวว่าขึ้นประมาณสัก2-16 บาทเขามีความเห็นกันว่าอย่างไรนะครับก็มองว่า 35% 1 ใน 3 เลยควรจะต้องขึ้นให้เท่ากันทุกจังหวัดดีกว่าเพื่อความเท่าเทียมกัน 28% มองว่าไอ้2-16 บาทเนี่ยมันน้อยเกินไป 28.32% บอกว่าเหมาะสมดีแล้วแต่ว่าก็มีอีกบางส่วนนี้ที่เขาค่อนข้างเป็นห่วงนะบอกว่าไม่ควรขึ้นค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้เพราะว่ามันจะไปส่งผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจหรือไม่อย่างไรและ 0.84% ขึ้นมากเกินไปนะครับ